ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วครับ บ้านตะวัน มันนี้เรามาทำการกลบ หลุม footing ครับนี่ ไหนว่าไม่มีน้ำ เฉะแน่นอนครับ จะเสร็จในวันนี้ น้ำเต็มหลุมเลยทีนี้ งานนี้เฉะแน่นอน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกห้องครับ เสียบอมลงรถมาแล้ว งานนี้รับรองว่าเละแน่นอน เพราะว่าเป็นดินเหนียวด้วย เสร็จไหมวันนี้ อ่าเดี๋ยวมาลองดูกัน ตอนนี้เรามาถึงเก้าโมง เกือบสี่สิบแล้วครับ อ่ะ ติดปุงกีแน่นอน งานนี้สบายๆ ติดปุงกี <laughs> อ่ะแต่ก็จำเป็นต้องทำเพราะว่างานเร่งครับ งานนี้นี่ติดพุงกีแน่นอน รับรองว่าปัดไม่ได้ดีนะ นี่ครึ่งวันนี่ไม่เสร็จแน่นอน น่าจะทั้งวันนะ ช่วงนี้งานก็รออยู่หลายที่อยู่นะ งานขุดสระก็ยังทำไม่ได้ครับ ฝนยิ่งมาเรื่อยๆเลย ก็น่าจะหมดแล้วแหละหมดคืนนี้ก็น่าจะหมด อ่ะฝากกดติดตามด้วยครับ